ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ พร้อมด้วยเลขมงคล สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นี้ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะมีไหมนะคะ อาจารย์เตรียมรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วค่ะ แต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ดวงชะตาของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะคะ ในเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นี้ต้องบอกว่าคุณเข้าสู่ภาวะของความเครียดมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเครียดพอแรงแล้วนะ มันจะยังมีอยู่อีกสักเดือนสองเดือนนะคะ ที่ ภาวะความเครียดของคุณจะยังคงอยู่ แต่เดี๋ยวมันก็จะหมดไปในช่วงปลายปีค่ะการงานของคนเกิดวันพฤหัสไม่ว่าจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ความเครียดความกดดันมันจะสูงมากทีเดียว โดยเฉพาะคนที่เป็นครู คนที่ต้องทำงานในวงราชการนะคะ คุณจะมีภาระรับผิดชอบเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ ทุกอย่างมันประดังประเดกันเข้ามานะคะ ให้คุณต้องทำต้องจัดการและแถมเป็นงานรีบงานเร่งทั้งนั้นอีกด้วยนะคะ คนที่มีเจ้านายมีหัวหน้าคนเหล่านั้นอาจจะไม่ชอบหน้าเราเท่าไหร่ คอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่าคอยตามจับผิดเราอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนอื่นนะคะ ลูกน้องก็จะคิดแบบนี้กับคุณเช่นเดียวกัน ว่าคุณคอยตามจับผิดลูกน้อง ทั้งๆที่คุณจะรู้สึกว่าคุณต้องรับผิดชอบในการที่จะทำดีทำเสร็จหรือไม่เสร็จของลูกน้องนั่นแหละนะคะ แต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้ผู้คนรอบข้างไม่ค่อยชอบหน้าคุณสักเท่าไหร่นะคะส่วนดวงการเงินค่ะ การเงินของคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ เอ่อ มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ทั้งๆที่คุณจะมีรายรับอยู่เนี่ย แต่มันคงที่ไงคะ แต่รายจ่ายมันมีเพิ่มมากขึ้น จนอาจจะทำให้คุณต้องเป็นหนี้เป็นสิน ต้องรูดบัตรเครดิตเต็มวงเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ หรือว่าต้องยืมเงินจาก เอ่อ หน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยนะคะ ที่เขาสามารถให้ยืมได้เนี่ยคุณจะแบบว่ายืมมันทุกหน่วยเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้มีเงินเข้ามาให้ใช้ก็แล้วกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ ต่อให้เราไม่ค่อยมีเงินในช่วงนี้ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายว่าจะมีคนมายืมเงินนะคะ บอกเขาว่าเราไม่มีเขาก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ เขาหวังพึ่งคุณอยู่แล้วนะคะ รวมทั้งยืมเงิน ยืมทรัพย์สินสมบัติของคุณนะคะ ระวังก่อนว่าถ้าใครยืมทรัพย์สิน เช่นกล้องถ่ายรูป เช่น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเช่นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะมันจะไม่ได้คืนนะคะและแถมมันมีดวงว่าถึงจะไม่มีคนมายืมคุณเองก็อาจจะทำทรัพย์สินบางอย่างของคุณเสียหายสูญหายไปได้ด้วยนะคะอย่าไปลืมข้าวของมีค่ามีราคาหรือว่าของสำคัญจำเป็นต่อการใช้งานเอาไว้ที่ไหนก็แล้วกันนะคะเพราะมันจะไม่ได้คืนในเรื่องของความรักค่ะความรักของคุณเนี่ยเข้าสู่บรรยากาศมาคุมากเลยทีเดียวนะคะคู่ครองคนรักคนใกล้ชิดจะเพิ่มความเครียดให้กับคุณได้และมันเลยทำให้เอ่อคุณรู้สึกว่ามันไปไม่เป็นน่ะนะคะอยากอยู่คนเดียวอยากหลีกลี่หนีหน้าจากคนอื่นนะคะระวังเป็นโรคซึมเศร้าเอาไว้ด้วยนะนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อทำสมาธิเยอะๆสวดมนต์ไหว้พระนะคะจะได้จิตใจผ่องแผ้วผ่องใสมันจะได้ไม่เครียดมากนักไม่อย่างนั้นคุณจะเก็บคำพูดของคนอื่นมาคิด คำพูดกระทบกระทั่งของคู่ครองญาติพี่น้องคนในครอบครัวมาคิดแล้วก็รู้สึกแต่ว่าไม่มีใครรักเราเลยเอ่อมีแต่คนเนี่ยเอ่อทำร้ายจิตใจเรานะคะแล้วขาดความสุขอยู่แล้วอยู่ท่ามกลางผู้คนก็เหมือนอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวและในที่สุดอาจจะพาทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายไปเลยอะไรก็เป็นไปได้นะคะอาจารย์ขอเตือนไว้ก่อนด้วยความเป็นห่วงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอาธรรมะเข้าข่มจะดีที่สุดถึงว่าจะเอ่อรู้สึกว่า เวลาช่วงที่มันเครียดมากๆแล้วเนี่ยใครจะมานั่งสวดมนต์อยู่ก็จริงนะคะแต่ว่าเอ่อพยายามหากิจกรรมอื่นจะร้องเพลงก็ได้จะหากิจกรรมอะไรทำก็ได้นะคะเพื่อที่จะนำพาเราไปหลุดพ้นจากความเครียดจะดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพก็ระวังความเครียดนี่แหละนะคะนอกจากนั้นคุณก็จะไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ มาถึงเรื่องโชคลาภบ้างดีกว่าคุณก็อาจจะอยากรู้ว่าเรื่องแย่ๆทั้งหมดที่มันมีอยู่เนี่ยมันพอรับได้รับรู้แหละแล้วโชคลาภมีให้ชุ่มชื่นหัวใจบ้างไหมมีค่ะนะคะ แต่ต้องทำใจก่อนว่าครึ่งเดือนแรกไม่มีนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสไม่มีโชคมีลาภนะคะมานั่งแบบว่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาอยู่ก็ไม่ได้นะนะคะทำใจยอมรับมันซะก่อนค่ะแต่ตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนคุณมีดวงมีโชคมีลาภไปตลอดจนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียวค่ะนะคะ เลขมงคลของคนเกิดวันพฤหัสก็คือเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขเก้าค่ะหนึ่ง สาม เก้าเป็นเลขมงคลของคุณนะคะเอาละค่ะใช้ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้พอประมาณเลยทีเดียวค่ะนะคะ